สาวอั้ม พัชราภายอมรับจบกันไม่ดีกับไฮโซพกค่ะ เรียกได้ว่าทางด้านของสาวอั้ม พัชราภากับอดีตหวานใจอย่างไฮโซพกหลังเป็นข่าวโด่งดังการเลิกลาแฟนหนุ่มค่ะ ล่าสุดอั้มเองได้ออกงานนะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้ณบริเวณพาร์คพารากอนชั้น M สยามพารากอนค่ะ โดยอั้มบอกว่าคืออั้มน่ะเลิกกันมาตั้งแต่ 10 ธันวาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกัน เราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรนะ เรื่องหึงหวง บางคนบอกอั้มนั้นหึงหวงไม่มีเลยค่ะ ไม่เคยโทรเช็ค ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ และอั้มก็ไม่เคยถามเรื่องผู้หญิงด้วย ส่วนสาเหตุที่เลิกกันก็คือ เรื่องเดิมเหมือนเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ไม่มีเรื่องอื่นเลย เป็นเรื่องนิสัยที่เราไม่เหมือนกันจริงๆ เราพยายามปรับแล้วปรับไม่ได้ แล้วก็เกิดขึ้นซ้ำๆหลายรอบจนคิดว่าพอกันแค่นี้แล้วกัน เมื่อถามว่าจบด้วยดีใช่ไหม อั้มก็บอกจบไม่ค่อยดีค่ะ แต่ไม่ได้เกลียดกัน แหมไม่มีใครจบดีหรอก จะจบดีโอกาสน้อยทะเลาะกัน และยังมีโอกาสเป็นเพื่อนกันได้นั้น ซุปตาสาวบอกว่าพยายามจะไม่เกลียดกันค่ะ เล่นเกมออนไลน์ก็ยังเล่นด้วยกันนะ แค่เราไม่ได้ติดต่อโทรคุยกัน ไม่สร้างความเกลียดมากกว่านี้ ขอแค่เกลียดเท่านี้พอ มุมมองความรักจากนี้นั้นเป็นยังไง เธอบอกว่าอั้มมีความสุขอยู่คนเดียวได้ อั้มหาเลี้ยงตัวเอง อั้มไม่เคยเอาเงินจากผู้ชาย จะบอกว่าไฮโซต่างๆนานา อั้มก็ไม่เคยเอาเงินมา ไม่เคยเอาเงินเขา เขาให้ของขวัญเรา เราก็ซื้อตอบแทนไป อาจจะถูกกว่าเล็กน้อย ไม่ได้ถูกกว่ามาก กินข้าวเขาก็เลี้ยงเรา บางมื้อก็เลี้ยงเขา อั้มก็ไม่เคยขอใคร อั้มอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ได้ปิด แต่ว่าไม่ได้เสาะหา เพราะว่าไม่ชอบไปเที่ยว ไม่เจอคน ถามว่าอยากมีครอบครัวไหม ถ้ามีแล้วเขาดูแลเราได้ เลี้ยงดูเราได้ เอาดิ แต่ถ้ามีแล้วทำไปให้ปวดหัวอยู่คนเดียวดีกว่า ใช้เงินคนเดียวดีกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวอั้มนั้นออกมาเปิดเผยค่ะ